คุณพ่อ
สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยวเราจะมาพามาเบิ่งน้องแสนดีกันนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา 7 สัปดาห์ 1 วันแล้วนี่ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าหน้าตาเพิ่นสิเป็นจั่งใดนะ ก็จะประมาณนี้เนาะ เท่ากับเมล็ดถั่วแดงเพิ่นว่า นี่ครับ ก็เบิ่งแบบนี้แหละ เบิ่งภาพสไลด์ มีตาแล้วตอนเนี้ย มีหูแล้ว แล้วก็มีหางออกมานิดนึงนะครับ อันนี้ก็เป็นไข่แดงที่ยังเป็นอาหารที่ลูกได้กินอยู่นะครับ มีขากับมีแขนแล้วนะครับ ออกมาขนาดเท่ากับประมาณผึ้ง เพิ่นบอกนี่ครับ ในอันนี้เนาะ เฮาก็เข้ามาเบิ่งตลอดนี่ครับ สมองมีการพัฒนาอย่างรวดเร็ว โดยสมองส่วนหน้าทั้งสองซีกเริ่มเป็นรูปร่างมากขึ้น เซลล์สมองใหม่ของลูกมีการสร้างใหม่ประมาณ 100 เซลล์ต่อนาทีเลย โอเค นี่ครับ นี่ครับ เอามาให้ทุกคนได้เบิ่งกันว่าแสนดีขนาดเท่าไหร่แล้วตอนนี้นะครับ
อีก 200 กว่าวัน
คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ